สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มาลำเพลินลำเพลินสุขุมสุขนค่ะพี่น้องมื้อนี้กับพาพี่น้องมาเบิงนะคะอ่าขบวนแห่บั้งไฟนะคะมาฮอดบ้านงานแล้วขบวนแห่บั้งไฟก็สวยงามอลังการนะคะพี่น้องนะคะพาพี่น้องมาเบิงกันเลยค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือรถแห่บั้งไฟค่ะพี่น้องรถบั้งไฟนะคะ สวยงามอลังการมากเลยพี่น้องนะคะอ่านี่ก็คืออยู่ทางวาปีปทุมนะคะพี่น้อง จังหวัดมหาสารคามนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งขบวนค่ะ อันนี้ขบวนหนึ่งตามมาค่ะพี่น้องนะคะ โทษค่ะคุณแม่คุณแม่อยู่อ่าบ้านไหนค่ะ
บ้านน้องดูค่ะ
บ้านน้องดู
บ้านน้องดู
หมู่ที่
หมู่ที่เจ็ดค่ะ
อ่าเป็นขบวนที่เท่าไหร่คะนี่
เป็นขบวนที่สองค่ะ
ขบวนที่สอง
จ้า
อันนี้ประกวดแล้วแมันบอกคะหรือว่ายัง
ไม่ทันได้กวดค่ะ
เพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ
เพิ่งเริ่มค่ะแม่ค่ะเพิ่งเริ่ม
ป้าดคุณแม่สู่ตายแต่งหน้าตั้งแต่ตีใด
ขอบคุณค่ะแต่ตีห้าค่ะ
อ่า สู่ตายเลยค่ะ คุณแม่นะคะ แต่งหน้าตีหาตอนนี้บ่ทันได้รับนะคะ เมื่อแรกไปเบิ่งหมอลำบ่
มาค่ะบ่มาจังไหน
สุดยอด แม่นบ่ค่ะ
มาแน่นอนค่ะ
มาเด้อแม่เด้อมาเด้อ พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านน้องดูน้ำเด้อค่ะพี่น้องนะคะขบวนแห่บั้งไฟเป็นขบวนที่สองนะคะ พี่น้องนะคะ มากับลูกไส้ค่ะ เอามากินก็จังไรสดอยู่ดีๆอยู่
เครื่องฮ้อนครับ
นะโอ้เครื่องห้อนนะจอมืดลงเลย
ดับแล้ว
ดับอีกแล้ว พี่น้อง
คนกำลังเบิ่งสองร้อยกว่า
อดใจรอหน่อยเด้อโทรศัพท์พระเอกเล็กอะบ่ทันได้อัน มาตรฐานบ่ได้
ฮ้อนฮ้อน
เครื่องห้อนแนมเด็กโอ้ยร้อน เครื่องห้อนแนมเด็กขนาดจอกะสิมืดลงเลยพี่น้อง
คนสองร้อยกว่าพุ่นไหม
อ้าแต่เสียดายพี่น้องเนาะ
คนกำลังเบิ่งสองร้อยกว่า
ก็เลยว่าสิถ่ายคลิปซะก่อน ถือนะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปก่อน ด้านข้างก็เป็นน้องน้ำเนี่ยพี่น้องเย็นฉ่ำสบายตาสบายใจนะคะพี่น้อง สุดยอดอลังการนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งขบวนบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ ขบวนแห่นะคะ ป ขบวนแห่สิเป็นแนวใดนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็แห่ประกวดกันเมื่อแรกว่าสิไปเบิ่งหมอลำว่าซั่น การฟ้อนสวยงามนะคะพี่น้องพร้อมเพรียงเคียงหน้าเด้อพี่น้องเฮา อ่าพี่น้องเบิ่งเด้อสังเกตบ่ไกลๆพุ่นเด้อพี่น้องนะคะ กองยาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกัน อ่านางฝ่ายนายฝ่ายเนาะสักเลยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อยู่บ้านใดก็ค่ะนี่อยู่บ้านใดค่ะ
ตำบลหนองแสงค่ะ
อยู่ตำบลหนองแสงหมู่ใดคะ
เก่าค่ะ
หมู่เก่าคือสวยแพลามา สวยงามค่ะพี่น้องนะคะในบ้านหนองแสงหมู่เก่าเป็นขบวนที่สามใช่ไหม มีกี่ขบวนคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มีหลายขบวนนะคะพี่น้องนะคะ พาพี่น้องไปเบิ่งทางกองยาวนะคะลีลากองยาวนะคะ เอาบอแมนจะได้ไปขอเบอร์โทรไว้ละบ่ ฮะ นั่นบอแมนจะได้เอาไปเล่นอยุมุกดาหารละติขันสิม่วนปานนี้ อ่า คือเล่นดีค่ะแต่แม่ คือเล่นดีค่ะแต่ค่ะเพื่อนอยู่บ้านไหนก่อน อ๋อสุดยอดสุดยอดครับ อ่าพี่น้องมันห่อนนะคะคือห่อนครับแก เดี๋ยวพี่น้องคนไหนพี่น้องคนไหนสนใจนะคะเพิ่นก็สิมีเบอร์โทรไว้ให้อยู่นะคะ อยู่ทางนี้นะคะ พี่น้องนะคะสำหรับเบอร์โทรของนี่นะคะพี่น้อง ติดตามไว้ ถ้ากินไปไหนอ่ะ อ้าวพี่น้องเพราะเป็นน้ำจิ้มนะคะไลน์นี้นะคะ ขนส่งกับสิลงละไอ้สิลงคลิปไปก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวขนส่งสิไลให้เบิ้งนะคะวันนี้นะคะขนส่งจะขึ้นไลฟ์ให้พี่น้องได้ชมนะคะ ทาง YouTube นะคะ พี่น้องนะคะอ่าสำหรับไลฟ์สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้สำนีก่อนค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะคะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเดินทางไปมาตลอดปลอดภัยค่ะ พี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงิน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะ สำหรับไลน์นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ